วันนี้เป็น Random คลิปนะคะ ในหัวข้อ แรงครูและสัจจะอธิษฐาน ขออำนาจบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำ ขออนุญาตเปิดดวงชะตาของผู้ที่เข้ามาพบเจอ Random คลิปนี้ ขอให้จริง ขอให้แม่น ออกมาเป็นคำทำนายที่แม่นยำณบัดนี้ หัวข้อคลิปวันนี้นะคะ แรงครูและสัจจะอธิษฐาน สวยมาก ไพ่ใบแรกนะคะ แรงครู ท่านมาบอกว่า ใครที่ก่อนหน้านี้นะ ไพ่ใบแรกกล่าวถึงอดีต ก่อนหน้านี้ คนที่พยายามอุตสาหะเพียรพยายาม อย่างยากอุตสาหะนะ ในการทำงานการประกอบสัมมาชีพเนี่ยเปรียบเหมือนแบบพายเรือ ฝ่าคลื่นลมฝ่ามรสุมฝ่าพายุต่างๆ ด้วยตัวของคุณเอง โดยเฉพาะคนที่ไม่มีที่พึ่ง แรงครูท่านมาบอกว่าจากนี้ไปหลังจากคนที่ได้เห็นคลิปนี้ อย่างช้า 3 อาทิตย์ อย่างเร็วภายใน 3 วัน หลังจากที่คุณเข้ามาเจอแรนดอมคลิปนี้สำคัญมากนะสำหรับในกลุ่มคนที่ทำงานต้องใช้การแข่งขันสูง ใช้เขาเรียกว่าฝีไม้ลายมือประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณมี ก่อนหน้านี้คุณทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเทแบบหมดหน้าตักเพื่อให้ได้งานนี้ได้โปรเจกต์นี้ ยินดีด้วยนะคะ ความพยายามของคุณประสบความสำเร็จเห็นผล เพราะอะไร ถึงกล้าฟันธง หลังจากคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ อย่างเร็ว 3 วัน อย่างช้า 3 อาทิตย์ The World เกิดขึ้นแล้วค่ะ The World หมายถึงการเปลี่ยนถ่าย การเปลี่ยนแปลง ทำไมถึงบอกว่าแรงบุญ พอมันขึ้น The World แปลว่าหลังจากนี้ชีวิตคุณจะลืมตาอ้าปากได้ ด้วยแรงบุญแรงกุศลที่คุณได้ทำมา สิ่งนั้นเห็นผลและกำลังจะบังเกิดกับคุณ ภายใน 3 วันอย่างเร็วอย่างช้า 3 วิไพ่ The World เนี่ย พูดง่ายๆ ประกอบด้วยธาตุทั้ง 4 ได้แก่ ดิน น้ำ ลม ไฟ และเชื่อมต่อด้วย 3 โลก ได้แก่ สวรรค์ เมืองมนุษย์ และนรกภูมิ แปลว่าชีวิตคุณต่อจากนี้เหมือนตายและเกิดใหม่ ต่อให้มันไม่รวยล้นฟ้า จะมีกิน มีใช้ไม่ขัดสน ไม่อดอยาก เงินทองจะไม่ขาดมือดั่งที่ผ่านมา ด้วยแรงบุญแรงกุศล หนุนนำจากครูบาอาจารย์ให้คุณมาเจอคลิปนี้ กล้าพูดได้เลย หลังจากนี้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญ ชีวิตคุณจะมั่นคง เพราะคุณได้สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้า เด่นมากนะ คนที่ได้ไพ่สี่ไม้เท้าจำให้ดี นอกจากการงานที่ทำ บ้านที่อยู่อาศัยจะมั่นคงแล้ว ยังหมายถึงการได้อสังหาริมทรัพย์อีกด้วย ได้จากแรงบุญแรงกุศล แรงครูบาอาจารย์ ต่อมาสัจจะวาจา สัจจะวาจา โอ้โห หน้าไพ่สวยมาก 6 9 8 สัจจะวาจา 3 ใบนี้ สัจจะวาจา 3 ใบนี้ คนที่เคยขอเคยอธิษฐาน อยากให้มีกินมีใช้ มีกินมีใช้ เหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ อธิษฐาน พิมพ์มาว่ารับคำทำนาย พิมพ์มาว่ารับคำทำนาย นี่คือไพ่หกถ้วย คุณจะมีคนอุปถัมภ์ทั้งในรูปแบบผู้ใหญ่อุปถัมภ์และการอุปถัมภ์จากครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ดีกินดี ใครที่อธิษฐานขอให้มีกินมีใช้มีเหลือเก็บ อย่าลืมนะ เมื่อได้แล้ว แบ่งทำบุญ แบ่งทำบุญตามสัจจะอธิษฐานที่ได้ให้ไว้ หลังจากที่คุณได้รับพรนั้นแล้ว อย่าลืมนะ ไม่ได้มาทวง ไม่ได้มาทวง แต่มันเป็นเหมือนวัฏจักรมาเตือนคุณว่า ถ้าวันใดคุณมีเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บ พอที่จะไปยังเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์โลกทำนะคะ จะบริจาคโลงศพให้คนไร้ญาติ จะบริจาคโดยเฉพาะให้หมาแมวจร ให้สัตว์พิการทำนะคะ จงทำตามสัจจะวาจาที่ได้ตั้งใจ ที่ได้อธิษฐานเอาไว้ แล้วศัตรูหมู่มาร เจ้ากรรมนายเวรจะหลีกหายหลีกหนีนะ โอเคนะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะ ยินดีด้วยนะคะ ชีวิตคุณจะลืมตาอ้าปากได้ค่ะ อย่าลืมนะ ทำตามสัจจะวาจา แล้วก็จงหมั่นสวดมนต์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แผ่บุญให้กับครูบาอาจารย์เทพเทวดา รวมถึงเทวดาประจำตัวที่ปกปักรักษาตัวคุณด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามพิมพ์น้อมรับคำทำนายและปฏิบัติตามสัจจะวาจาด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ